สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับพบกับณัฐกันรายวันนะครับที่ตรงกับวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เป็นวันตรุษจีนแล้วก็เป็นวันพระด้วยนะครับเขาถือว่าวันที่อะไรที่มันบรรจบแบบนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นบางทีเป็นวันศาสตร์เป็นวันอะไรก็ตามแล้วก็เป็นวันพระด้วยแล้วก็เป็นวันที่ดาวย้ายด้วยคืออะไรก็ตามที่มันมารุมมาตุ้มแบบนี้นะครับมันมักจะมีเหตุการณ์นะครับก่อนหน้าสัปดาห์นึงหลังสัปดาห์นึงนะครับบวกลบประมาณนี้นะฮะที่เกี่ยวข้องกับบ้านเมืองที่เกี่ยวข้องกับ ชีวิตประจำวันหรือว่าชีวิตของครอบครัวใครครอบครัวหนึ่งนะครับที่คือไม่เฮงเลยนะครับก็ต้องระวังเรื่องของภัยที่แบบมีเรื่องแบบเศร้าๆเสียใจอะไรประมาณนี้เลยนะครับฉะนั้นแปลว่าถ้าใครฟังคลิปนี้ก็ขอให้ดูแลนะครับตัวเราเองสุขภาพร่างกายของคนรอบตัวเราแล้วก็อย่าทำอะไรที่มันเสี่ยงหรือประมาทนะครับแล้วก็อะไรที่เราสร้างบุญสร้างกุศลได้ก็ขอแนะนำนะครับให้ทำด้วยนะโอเคนะครับแต่ก่อนอื่นนะฮะเรื่องของเรื่องงามยามดีวันนี้เรื่องของการออกรถนะครับหรือว่าทำอะไรใหม่ๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับเสื้อผ้าใหม่ ตั้งชื่อใหม่นะครับหรือว่าอาจจะออกรถใหม่นะครับหรือสักหรือขายแลกเปลี่ยนใหม่ๆซื้อข้าวของเครื่องใช้เข้าบ้านอะไรใหม่ๆนะครับแต่ห้ามยกเว้นว่าห้ามมีแฟนใหม่เอาไว้ก่อนนะครับคือเดี๋ยวจะเดือดร้อนนะฮะฉะนั้นช่วงนี้อะไรใหม่ๆเข้าบ้านได้นะครับยกเว้นคนแล้วก็เรื่องของซื้อเสื้อผ้าหรือก็ตั้งชื่อแล้วก็ดำเนินกิจการนะครับหรือลงทุนระยะสั้นๆอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับอะไรใหม่ๆใช้ได้หมดนะครับแล้วก็เรื่องของอ่ะเดี๋ยวผมต้องดูนี่ก่อนครับเมื่อวานผมลง หน้าจอนี้ไปนะจะแนะนำคลิปนะครับดวงชงนะฮะก็ลืมพูดไปนะครับวันนี้ต้องพูดให้จบก่อนนะฮะคือนะฮะมันจะมีคลิปนะครับผมทำไว้ว่าในขวบปีนะครับตรุษจีนอย่างนี้ไปนะฮะมันมีอยู่ สี่ชงนะฮะอืมสมัยโบราณมันไม่ได้ชงอะไรขนาดนี้นะแต่ยุคปัจจุบันเขาให้ค่าของการชงมากชงน้อยชงเข้มชงขมชง หวานอะไรเยอะไปหน่อยนะครับก็โอเคแหละก็เราก็มาว่ากันตามที่ สถานการณ์ในช่วงจากนี้จากนี้ไปครับว่าเออช่วงปีนี้นะครับอะไรที่ชงหรือว่า นักษัตรใดนะครับปีเกิดเกิดใดที่ชงบ้างแล้วก็ชงประมาณไหนประมาณนี้ครับนี่ก็เนี่ยฮะผมก็ทำไว้ครับชงมากนะครับชงน้อยนะฮะนี่ราศีต่างๆครับก็ลองเข้าไปดูได้นะครับมีอยู่สี่ปีที่ชงนะครับแล้วก็ชงเรื่องอะไรบ้างนะและวิธีการแก้ชงในสองแบบคือแก้ชงด้วยพิธีกรรมแล้วก็แก้ชงด้วยวิธีการกระทำนะครับชงเรื่องอะไรชงเรื่องสุขภาพต้องแก้ยังไงชงเรื่องการงานต้องแก้ยังไงชงเรื่องการเงินแต่ละปีนะครับก็จะแตกต่างกันแก้อย่างไรนะครับก็ลองเข้าไปดูนะไม่ได้บอกแค่ว่าชงจบแล้วก็แก้ด้วยพิธีกรรมไว้ว่านี่ไว้นี่จบไหมครับผมจะแนะนำนะครับวิธีกระทำหรือวิธีใช้ชีวิตอยู่ ในปีที่ชงของเราแล้วแก้ด้วยการกระทำอย่างไรด้วยนะครับก็ลองไปฟังดูนะครับนี่แหละก็พิมพ์ตามนี้นะฮะว่าอะไรล่ะเนี่ยปีวอกนะครับปีสองห้าหกห้านะครับชง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะชงเรื่องอะไรและหนทางป้องกันแก้ไขเรื่องอะไรบ้างนะครับนี่ก็ลองเข้าไปดูนะครับไม่ก็เข้าไปใน playlist ก็ได้นะครับแล้วก็ดูหัวข้อนะครับว่าเรื่องของชงนะฮะผมก็จะปีนี้ชงนะครับเพราะว่า บี สี่ปีนะครับโอเคนะมาดูเรื่องของเลขมงคลบ้างนะครับในขวบ วันนี้นะครับมีดังนี้ฮะหนึ่งนะครับเลขหนึ่งนะเลขสามนะครับเลขห้านะฮะแล้วก็เลขแปดนะครับหนึ่ง สาม ห้า แปด แปด สาม ห้า หนึ่ง สาม ห้า หนึ่ง แปด แปด ห้า หนึ่ง สามอะไรก็ว่ากันไปนะฮะแล้วก็เลขที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับในช่วงวันนี้คือเลขสองนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของสีนะฮะสีปีนี้มันปีที่แปลกนะคนเขาก็กลัวนะครับมีสีห้ามมีสีไม่ห้ามอะไรนะฮะเริ่มมาใหม่สมัยก่อนไม่มีสีที่ ห้ามสีแดงอะไรพวกนี้ครับไม่ค่อยมีแล้วตั้งแต่ได้ยินมาเราแทบไม่ค่อยได้ยินนะฮะบางคนอาจจะอยู่มาตั้งแต่อายุเยอะๆแล้วนะครับผ่านมาไม่รู้กี่สิบตรุษจีนนะฮะแล้วก็อาจจะเพิ่งเคยแบบเออเซอร์ไพรส์แปลกดีนะปีนี้มีคำว่าห้ามเสื้อชุดสีแดงอะไรด้วยประมาณนี้ครับแต่ผมว่าหลายนะครับหลายอาจารย์หลายๆท่านก็เข้าใจในส่วนนี้นะครับว่าเออจริงๆก็ใส่ไปเถิดนะครับเพราะว่ามันเป็นเทศกาลเนาะแล้วก็มันเป็นการกำหนดของ ความเป็นมงคลนะครับของสีของของคนจีนหรือเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ใส่ได้ครับแต่ว่าถ้าใครแบบกังวลนะฮะอ่าเพราะฉะนั้นก็จะมาบอกให้ฟังว่าสีที่ถูกโฉลกครับในขวบวันนี้มีสีอะไรบ้างครับสีแรกเลยนะครับ สีแดงครับใช้ได้ครับสีแดงใช้ได้นะฮะวันนี้นะฮะแล้วก็สีต่อมานะครับสีที่สองคือสีเขียวนะครับสีที่สามนะครับที่ใช้ได้นะครับคือสีม่วงนะก็ใช้ได้นะครับแล้วก็สีสุดท้ายนะครับที่ใช้ได้คือสีส้มนะฮะถ้าใครที่ยังใช้ได้หรือแดงก็กังวลอ่ะโอเคเนี่ยก็ใช้สีอื่นก็ได้ฮะจะใช้สีเขียวก็ได้ใช้สีม่วงก็ได้ใช้สีส้มก็ได้ประมาณนี้ครับแต่สีที่วันนี้ถือว่าเลี่ยงๆครับคือสีขาวนะครับสีขาวเพราะฉะนั้นถ้าใครที่ไม่สะดวกนะครับหรือว่าเหมือนกับกลัวกังวลโอเคก็เลี่ยงๆใช้สีอื่นก็ได้นะครับแต่ว่าถ้าใครที่แบบ ไม่ถือนะครับโอเคก็ใส่ได้ตามสะดวกของเรานั่นเองนะครับโอเคเนาะก็มาดูดวงสิบสองราศีครับซึ่งแล้วก็ก่อนอื่นก็ต้องแบบขอให้โชคดีมีความสุขในตรุษจีนนี้ไปนะครับซินเจียอยู่อีซินนี้หัวชัยนะครับดูดวงสิบสองราศีครับ ชาวราศีเมษพฤษภแล้วก็เมถุนนะครับเริ่มที่เมษนะครับวันนี้ถือว่าเป็นวันพระนะครับเพราะฉะนั้นทั้งตรุษจีนด้วยพระด้วยนะครับวันแรงพอสมควรนะ คนที่นะครับราศีเมษจะเป็นราศีเรียกว่าแม่ธาตุไฟหรือต้นธาตุไฟนะครับพอวันพระวันโกนวันสำคัญสำคัญนะครับเขาเรียกว่าของมันขึ้นอ่าเขาว่าของขึ้นไม่ใช่ว่ามีอะไรแบบแปลกๆนะครับเพียงแต่ว่าอารมณ์มันจะสวิงแรงเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นมันก็จะมีความหงุดหงิดได้ง่ายต้องระมัดระวังเรื่องของอารมณ์หงุดหงิดได้ง่ายแล้วก็เซนซิทีฟค่อนข้างแรงแปลว่าถ้าใครแบบเมื่อกวนประสาทเราหรือพูดอะไรไม่ค่อยเข้าหูนะครับวันนี้จะรู้สึกแบบขวางหูขวางตานะครับแล้วก็วันนี้จะรู้สึกว่าอยากจะทำอะไรให้มันไวเป็นพิเศษแล้วก็รำคาญคนรอบข้างนะฮะเป็นพิเศษหน่อยนะฉะนั้นวันนี้ครับที่ต้องระมัดระวังคืออารมณ์ของเรานะครับอย่างที่สองครับวันนี้มีการงานนะครับมันมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นนะครับดาวพระจันทร์นะฮะในวันนี้โคจรอยู่ในภพกัมมะคือการงานเลยนะครับแล้วก็อยู่คู่กับดาวอาทิตย์แล้วก็ดาวพระเสาร์นะครับเพราะนั้นมันจะเริ่มเพิ่มครับพลังของธาตุไฟเพราะว่าดาวอาทิตย์กับดาวพระเสาร์มันเป็นคู่ธาตุไฟครับแล้วมันเติมเชื้อให้พลังมันแรงขึ้นนะครับมันเลยทำให้หนึ่งงานเป็นไปได้ด้วยดีนะครับในมุมของมีความคืบหน้าไปในทางที่ดีขึ้นอย่างที่สองคือมันมีงานเร่งงานด่วนอะไรเข้ามาอย่างที่สามคือมันมีงานที่แบบจะบอกว่า แทรกด่วนเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็อย่างที่สี่ครับคืองานประจำเราจะใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับฉะนั้นวันนี้ดูยุ่งๆพอสมควรวางแผนดีๆแล้วกันนะแล้วก็ระวังเรื่องอารมณ์ด้วยนะครับแล้วก็คนรอบข้างก็มีบางคนที่กวนประสาทนะครับเพราะว่าเขาก็จะเจออิทธิพลของ ทั้งวันพระด้วยแล้วก็ดาวพระจันทร์นะครับที่อยู่คู่กับดาวอาทิตย์กับดาวพระเสาร์นะครับก็เจอกันหลายๆราศีนะฮะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นช่วงนี้คนหงุดหงิดกันง่ายทะเลาะกันง่ายขึ้นนะฮะวันนี้ก็ต้องระมัดระวังวาจาด้วยครับแล้วก็การเงินวันนี้ค่าใช้จ่ายเกี่ยวเรื่องของการกินการเดินทางนะครับแล้วก็บางคนมาเที่ยวเนาะเออวันอาจจะเป็นวันเที่ยวของของบางท่านนะครับแต่โดยรวมแล้วผมว่าวันนี้ใช้เงินเยอะตามปกติอยู่แล้วแล้วก็มุมดาวมันเกี่ยวข้องกับเรื่องการหมุนเงินพอสมควรก็แปลว่าช่วงนี้มีรายจ่ายพิเศษพิเศษรายจ่ายแปลกๆรายจ่ายที่เราไม่คาดคิดแล้วก็รายจ่ายที่เหมือนกับความสุขนะครับใช้ความสุขส่วนตัวของเราด้วยนะครับแล้วก็ซื้อข้าวของอะไรบางอย่างให้ให้กับใครบางคนนะฮะความรักวันนี้ก็เป็นวันที่จริงๆเป็นวันที่ดีนะในการที่พบเจอคบหาพูดคุยนะฮะปฏิสัมพันธ์ในมุมต่างๆนานาอันนี้ค่อนข้างจะพอใจเลยนะครับแต่ก็ต้องอย่างที่บอกครับว่าระวังเรื่องของอารมณ์ด้วยนะถ้าใครที่แบบสนิทกันเกินนะครับแล้วก็ไม่ค่อยเกรงใจกันสักเท่าไหร่ในการพูดคุยนะฮะเพราะฉะนั้นวันนี้คำพูดมันจะแรงแล้วก็อารมณ์มันจะขึ้นง่ายแล้วมันจะลงกันไปลงกันมาอารมณ์ที่เวลาจะหาที่ลงก็จะลงกับคนที่เรารักของมันนะครับฉะนั้นวันนี้ใครที่โสดก็โอเคคุยค่อนข้างจะราบรื่นขึ้นแต่ถ้าใครที่แบบ มีคู่มีแฟนแล้วแล้วก็ค่อนข้างสนิทแล้วก็พูดหรือคุยเรื่องอะไรก็ไม่ค่อยได้เกรงใจกันสักเท่าไหร่นักนะครับกับบางคู่นะวันนี้ระวังการทะเลาะครับแต่ถ้าโดยทั่วไปนะครับวันนี้ก็เป็นวันที่ดีในการ พบเจอหรือว่าทำอะไรให้แก่กันและกันนะครับแล้วก็บางทีมีปฏิสัมพันธ์ในมุมต่างๆที่เราอยากให้เป็นนะครับมันก็จะโอเคตามนั้นแล้วก็สุขภาพร่างกายครับเรื่องแรกครับคือเรื่องของอาการปวดขาปวดเข่านะครับอย่างแรกอย่างที่สองครับมีเรื่องของการเหมือนกับ ปวดท้องน้อยนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็อยู่ตำแหน่งที่กระเพาะปัสสาวะอักเสบนะครับแล้วก็ปวดไปยันก้นก้นกบหลังประมาณนี้นะครับก็ท่านที่อยู่ในวัยสวระวังเรื่องสายตาแล้วก็อีกอย่างคือเรื่องของการเจ็บบาดเจ็บเจ็บเนื้อเจ็บตัวเล็กน้อยผมดูตั้งแต่เอวลงมาข้างล่างนี่คือจุดที่ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับอาจจะมีเรื่องของการบาดเจ็บกล้ามเนื้อหรือไขข้อพวกนี้นะฮะโอเคต่อมาครับชาวราศี พฤษภนะครับราศีวัวนะฮะมันเป็นวัวที่วันนี้ต้องระวังป่วยไข้ไม่สบายครับมันเป็นตรุษจีนนะที่ไม่ค่อยสบายเนื้อสบายตัวสักเท่าไหร่แล้วก็มันมีเหตุปัจจัยให้เหนื่อยเป็นพิเศษนะครับฉะนั้นต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพร่างกายการเดินทางจะมีปัญหามีดวงเกี่ยวกับเรื่องของคนที่เรารู้จักนะครับป่วยไข้ไม่สบายหรือว่าเพื่อนฝูงนะฮะหรือญาติพี่น้องนะ สุขภาพร่างกายไม่ค่อยดีหรือว่าได้ข่าวคนที่เรารักคนที่เราเคารพคนที่เราศรัทธานะครับเข้าโรงพยาบาลหรือไม่ก็ประเภทแบบ มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพประมาณนี้นะฮะแล้วก็ประการต่อมาเผื่อเวลานิดนึงถ้าจะต้องเดินทางไปไหนมาไหนมันจะมีอุปสรรคผมเผลอผมมองว่าเผลออาจจะถูกเลื่อนนัดด้วยนะเลื่อนนัดผิดนัดนะฮะแล้วก็ถูกเบรกแล้วก็มีคนไม่ตรงเวลานะครับแต่ในวันนี้จะมีความขลุกขลักนะในเรื่องของการนัดหมายแล้วก็สุขภาพร่างกายของตัวเราแล้วก็คนที่เรารักประมาณนี้นะครับแต่ก็อีกอย่างหนึ่งคือเรื่องของ คนผิดคำพูดนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายเป็นหนึ่งนะครับเรื่องสุขภาพร่างกายนะผมจะเน้นย้ำเรื่องนี้มากอาจจะคุณอาจจะซื้อเอ่ออะไรที่เกี่ยวกับจะบอกว่าสุขภาพร่างกายทั้งหลายแหล่นะครับที่อาจจะเป็นซื้อของนะครับที่เราอยากได้ก็ได้แล้วก็ซื้อพวกของอาหารเสริมหรือว่าซื้ออะไรที่มันทำให้ดูแลสุขภาพทั้งตัวเราและคนในครอบครัวนะครับระยะที่มันจะอยู่วนเวียนอยู่แถวๆนี้นะครับเยอะหน่อยนะเกี่ยวกับร่างกายกับสุขภาพนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะในช่วงนี้ค่าใช้จ่ายก็เรื่องรถด้วยนะครับอืมเพราะนั้นก็ต้องดูแลนะครับเรื่องของรถด้วยนะครับมีเรื่องของค่าใช้จ่ายการเดินทางแล้วก็เรื่องของรถประมาณนี้นะฮะแล้วก็ต่อมาเรื่องของเอ่อความรักนะครับคนที่โสดนะฮะและคนที่ไม่โสดเลยความรักคนนี้ค่อนข้างดีในการพบเจอพูดคุยนะครับแล้วก็ปฏิสัมพันธ์ในมุมต่างๆนะแต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังครับในระยะนี้คือเรื่องของความคาดหวังคุณอาจจะคาดหวังอะไรด้วยกันหรือว่าอยู่ใกล้ชิดกันหรือมีอะไรที่อยากให้แฟนทำอะไรให้อยากให้แฟนพูดสิ่งใดอยากให้แฟนมีปฏิสัมพันธ์ในมุมต่างๆนานาอะไรประมาณนี้ครับก็โอเคแหละนะผมก็ยังมองว่ามันก็มีมุมที่อาจจะผิดหวังหน่อยนะครับแต่ว่าวันนี้ถ้าสมมติว่าไม่ไม่คาดหวังอะไรนะวันนี้อยู่ไปสบายๆคุยเรื่องชิลๆคุยเรื่องที่มันไม่ต้องซีเรียสนักนะครับมันก็จะประสบความสำเร็จนะครับในมุมต่างๆได้ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะและประการต่อมานะครับเรื่องของจริงๆความรักวันนี้ก็ดีแต่ห้ามคาดหวังกันเองนะแล้วก็เรื่องของสุขภาพร่างกายครับเรื่องแรกเลยนะครับก็คือเรื่องของ การปวดฟันนะครับปวดฟันเสียวฟันนะครับแล้วก็อาการปวดท้องน้อยนะครับแล้วก็คันตามเนื้อตัวและเรื่องของท่านที่อยู่ในวัยสวนะครับในช่วงวันนี้มีดวงเรียกว่าอะไรที่เกี่ยวข้องกับไขข้อนะครับปวดข้อปวดกระดูกนะแล้วก็เอวสะโพกพวกนี้ครับคือตามข้อตามกล้ามเนื้อต่างๆจะมีปัญหานะครับก็ดูแลสุขภาพร่างกายเป็นพิเศษด้วยนะครับต่อมาครับชาวราศีเมถุนนะฮะในช่วงวันนี้กิจกรรมต่างๆนานามันมีกิจกรรมที่มีความเปลี่ยนแปลงนะครับอาจจะมีการ เลื่อนเดินทางนะครับหรือว่านัดบางที่บางแห่งแล้วเปลี่ยนสถานที่นะครับหรือว่ามีบางคนนะเทคิวนะคือไม่มานะฮะเออเลื่อนนัดอะไรประมาณนะครับคือมันมีอะไรที่มันขลุกขลักนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของท่านที่ตั้งใจจะทำอะไรที่เกี่ยวกับการงานนะครับในช่วงวันนี้ก็ต้องบอกว่ามันไม่ง่ายนักนะครับมันยังมีอุปสรรคต่างๆนานาที่ค่อนข้างเยอะเนาะแล้วก็ข้อหนึ่งนะที่เตือนเตือนนิดนึงนะครับคือการเงินนะครับวันนี้ใช้เงินเยอะมากแล้วก็ใช้เงินซื้อของบางสิ่งมันไม่คุ้มกับราคานะครับฉะนั้นถ้าใครที่ตั้งใจจะซื้อของที่มันมีราคาเออวันตรุษจีนตรุษจีนนะครับเราจะไปซื้ออะไรที่เอาฤกษ์เอาชัยหน่อยนะครับผมว่าวันนี้ต้องตรวจเช็คสินค้าดีๆแล้วกันนะอ่าไม่ได้ซื้อไม่ได้นะถึงถึงว่าคุณอาจจะต้องเช็คสินค้าเช็คใบรับประกันระยะเวลารับประกันนะครับนะคุณสั่งซื้อปกติเขาอาจจะรับประกันหนึ่งปีนะครับแต่เออร้านนี้ถูกดีนะครับเอาเช็คไปเช็คมารับประกันแค่เดือนเดียวอะไรนะฮะคือมันมีอะไรที่มันทริคจะเจออะไรที่มันเล่นแง่นะครับจากนั้นวันนี้การซื้อของหรือใช้จ่ายต้องดูแลก็ระมัดระวังเป็นพิเศษด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของคนราศี เมถุนนะครับระยะนี้หนึ่งเรื่องของคนนะครับตัวเราหรือว่าคนใกล้ชิดป่วยไข้ไม่สบายเนี่ยก็ต้องเตือนคนรอบตัวด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมานะเรื่องของความรักนะฮะเออมุมดาวค่อนข้างดีอย่างนะครับท่านที่ตั้งใจนะครับจะพูดคุยจะอยู่ใกล้ชิดทำสิ่งใดครับก็โอเคทำได้ด้วยเช่นเดียวกันแล้วก็ความรักในช่วงวันนี้มีความคาดหวังนะครับมากพิเศษนะคุณอาจจะคิดว่าอยากให้แฟนทำอะไรให้หรือว่าอยากทำอะไรให้แฟนอะไรประมาณนี้ครับจริงๆดวงมันเสริมกันเราก็เลยบอกได้ว่าโอกาสที่จะช่วยกันแล้วก็ทำอะไรหลายๆอย่างด้วยกันก็เป็นไปได้ด้วยดีนะครับจริงๆความรักวันนี้ค่อนข้างดีนะครับแล้วก็ต่อมาเรื่องของมันมีดวงเกี่ยวกับคนรอบข้างหรือได้เจอคนที่ไม่เจอกันมานานๆด้วยนะครับอาจจะได้คุยทางโทรศัพท์คุยทาง โซเชียลนะครับหรือว่า ได้เจอตัวเป็นๆกันนะครับคือไม่ได้เจอคนที่ บางคนอาจจะเป็นสิบ สิบปีที่ไม่เจอกันนะหรือว่าไม่ได้คุยกันมานานอะไรประมาณนี้ครับก็มีโอกาสที่จะได้พบและได้เจอนะครับแล้วก็ประการต่อมานะฮะเรื่องของท่านที่ตั้งใจนะครับจะทำกิจกรรมต่างๆนานาที่เกี่ยวข้องกับการค้าขายนะครับวันนี้เด่นเรื่องการค้าขายเด่นเรื่องการใช้จ่ายนะครับแล้วก็ช่วงนี้ สุขภาพร่างกายครับอย่างแรกเลยนะเรื่องแรกคือตาเจ็บตาอักเสบนะครับมีปัญหาเรื่องดวงตาสายตาที่สองระวังเรื่องของการติดเชื้อได้ง่ายแล้วก็เรื่องของติดเชื้อในกระแสเลือดนะครับฉะนั้นถ้าเป็นแผลอะไรก็รีบรีบรักษาเนาะแล้วก็อย่างครับในเรื่องช่วงนี้มันจะเป็นเรื่องของการ เข้าของเครื่องใช้นะครับคือจะเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าหรือโทรศัพท์หรือพวกนี้นะครับหรือมีปัญหานะครับแล้วก็เรื่องของ อย่างสุขภาพร่างกายปวดฟันเสียวฟันครับส่วนท่านที่อยู่ในวัยสวครับวันนี้นะครับเรื่องแรกภูมิแพ้นะฮะเรื่องที่สองครับจุกเสียดแน่นท้องหรือว่ากรดแก๊สในกระเพาะเยอะนั่นเองนะครับประมาณนี้แหละแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของบทสรุปนะฮะคนราศีเมษนะครับเริ่มที่เรื่องแรกครับวันนี้กิจกรรมที่ทำวันนี้ก็มีความคืบหน้าเป็นอย่างดีมีความสุขในการแก้ปัญหาแล้วก็เรื่องของช่วยเหลือใครนะครับก็จะช่วยเหลือได้ด้วยแล้วก็ทำอะไรให้รีบๆทำนะครับมันมีความคืบหน้าในสิ่งที่เราตั้งใจแล้วก็รอคอยด้วยนะครับแล้วก็ประการต่อมาเรื่องของ ท่านที่ตั้งใจจะเดินทางไปไหนมาไหนครับเตรียมเรื่องของค่าใช้จ่ายและการเงินนิดนึงนะเพราะว่าค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงเป็นพิเศษนะฮะเสน่ห์คนราศีเมษนะครับในช่วงวันนี้หนึ่งนะครับเรื่องเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีสันสว่างสดใสอีกวันหนึ่งนะครับแล้วก็วันนี้ก็แต่งหน้าแบบสว่างโปร่งๆได้เลยครับหรือว่าแต่งหน้าแบบ เต็มที่ได้นะครับประมาณนี้นะแล้วก็เรื่องของวันนี้นะ ใครที่ตั้งใจจะทำอะไรนะครับที่เกี่ยวข้องกับลูกหลานบริวารสัตว์เลี้ยงหรืออยากจะให้อะไรเขาก็สามารถทำได้ด้วยเช่นเดียวกันนะแล้วก็ประการต่อมานะครับเรื่องของท่านที่อยู่ในราศีพฤษภนะครับวันนี้ขลุกขลักนิดนึงนะทั้งเรื่องของการนัดหมายทั้งเรื่องของอารมณ์นะครับแล้วก็เรื่องของการซื้อข้าวของระวังได้ของที่มันมีตำหนิด้วยนะครับแต่ข้อดีในช่วงนี้คือเรื่องของหนึ่งนะครับ จะเจอหรือว่าได้ข่าวดีๆในสิ่งที่รอคอยนะครับอย่างที่สองคือถ้ามีปัญหาอะไรสุดท้ายจะแก้ได้หรือมีคนเข้ามาช่วยเหลืออย่างที่สามครับมีโชคฟลุกๆนะครับบางทีจะเป็นโชคจาก เงินก็ได้โชคจากคนหรือว่าโชคจากคนรักก็ได้นะครับหรือว่าโชคจากสุขภาพคือมันมีเรื่องดีๆเข้ามานะครับในวันนี้ไม่ใช่ว่ามีแต่เรื่องวุ่นวายมีเรื่องดีๆก็มีนะฮะเดี๋ยวสังเกตดูนะแล้วก็เรื่องของเสน่ห์คนราศีพฤษภครับวันนี้เสื้อผ้าเน้นลายลายเข้าไว้จะลายจะโลโก้จะการ์ตูนจะเป็นอะไรที่แบบไม่เรียบนะครับไม่ไม่ใช่แบบลายเรียบๆไม่ไม่เรียกว่าเป็นสีที่เป็นมงคลก็ได้นะครับยิ่งดีเลยนะแล้วก็ต่อมาครับชาวราศี เมถุนนะฮะวันนี้เสน่ห์คนราศีเมถุนนะครับเสื้อผ้าวันนี้เน้นสีจะบอกว่ามันต้องแบบเรียบๆนะครับไม่รู้ใครที่แบบเตรียมเสื้อผ้าไว้หรือเอาไว้แล้วหรือเปล่านะครับเพราะว่าวันนี้เน้นความเรียบๆง่ายๆดูดีดูสง่าดูเท่ดูอะไรกันนะฮะแต่ดูแบบเรียบๆนะครับไม่ต้องแบบอลังการนะครับไม่ต้องอลังการงานสร้างมากไปนักแล้วก็เรื่องของวันนี้แต่งหน้านะครับใครที่แต่งหน้าวันนี้แต่งแบบเข้มๆอ่าจะดีนะครับเข้มๆหรือว่าจัดเต็มได้ประมาณนี้นะฮะโอเคเนาะ จบละนะครับก็ขอบคุณที่ติดตามนะครับพยายาม นึกเรื่องของที่ต้องพูดแล้วก็พยากรณ์ให้เยอะที่สุดนะครับเอาจริงๆแต่ละราศีที่มันมีกิจกรรมอะไรเยอะกว่านั้นนะฮะก็เอาพยายามที่พูดได้เท่าที่แบบเนื้อๆแล้วกันเนาะโอเคไปแล้วครับแล้วก็ใครที่ฟังคลิปนี้ฮะช่วงกลางค่ำกลางคืนนะฮะก็ขอให้นอนหลับสบายนอนหลับฝันดีครับผมก็จะลงคลิปนี้ช่วงคืนวันโกนนะฮะฉะนั้นใครที่ฟังคลิปนี้ช่วงกลางคืนก็ระวังระมัดระวังอารมณ์นิดนึงแล้วก็ก่อนนอนก็แผ่เมตตานิดนึงนะฮะแล้วยิ่งเป็นช่วงเทศกาลใหญ่ๆ บางทีถ้าความเชื่อนะครับสมัยก่อนเขาก็เชื่อว่าเขาเรียกว่าดวงจิตดวงวิญญาณต่างๆนานาเขาจะมารวมๆกันนะครับบนโลกมนุษย์เขาก็จะมาเพื่อ เพราะว่ามีคนอุทิศส่วนกุศลส่วนบุญเยอะเพราะฉะนั้นคนก็จะมารับส่วนบุญทั้งหลายแหละนะครับก็จะช่วงนี้คนก็จะมาหรือว่าคนที่ เรียกว่าดวงวิญญาณทั้งหลายนะครับก็อาจจะมาเข้าฝันมารบกวนหรือว่ามาบอกสัญญาหรือว่ามาชี้ลายแทงเป้า ที่คุ้มทรัพย์คืออะไรก็แล้วแต่นะก็ขอให้ ฝันดีนะครับแล้วก็แผ่เมตตาด้วยนะครับใครที่ฟังคลิปนี้ในช่วงวันตรุษจีนก็ขอให้ทำสิ่งใดคิดสิ่งใดสมปรารถนามีความสุขในสิ่งที่เราทำในสิ่งที่เราตั้งใจนะครับขอให้มันได้สิ่งนั้นแล้วก็มีโชคมีลาภนะครับไปแล้วครับเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ